สวัสดีเพื่อนๆชาว airsoft กัน วันนี้เราจะพาไปเที่ยวบ้านผีสิง เอ้ย ไม่ใช่ สนาม Black Hole Airsoft Field ขอพรเอาฤกษ์เอาชัยตรงนี้ก่อนนะทุกคน พร้อมแล้วไปเริ่มเกมแรกกันเลย
อ๋อโอเคจับเลยครับ สีฟ้า เดี๋ยวเร็วๆเลยจะได้เล่น แล้วจับ
ปักกี้สีเดียวกันเลย
ดีนะไม่โดนระเบิด
มีสี่ลูก วันนี้มีมาสี่ลูก ยังไม่กลับบ้านอีก
เราตรงข้ามกันตลอดเลยนะ
ไม่เคยอยู่ด้วยกันเลยโอ้มีควันด้วยอะ smoke smoke เฮ้ยไปบ้านดำไปบ้านดำ
อ้าว ไปบ้านดำทำไมมาซอยนี้เนี่ย
อุ้ยขอโทษขอโทษ ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่เจอใครเลย บ้านขยะดีกว่า เอ้ย ออกคู่ ก่อนเริ่มเกมใหม่ ขอเต้นเติมเลือดแป๊บนึงนะ สีก็จะสะท้อนแสงได้หน่อยอะ มีขนมมาแจกจ้า
ไม่ยิงปลาเอา ปลาเอาไม่ยิง ปลาเอา
มีหนมไหม โอ้โห
มีขนมแจก
เป็นลูกเลย
สี่ลูก
พร้อมเริ่มเกมใหม่แล้ว กระเป๋าฟักทอง วิ่งเข้าบ้านดำ เอาไม่โดนเหรอ ยิงอีก มีอีกไหมมีอีกไหม วิ่งเงาดำๆแวบๆ ข้างหน้าต้องมีแน่นอน เอ้ย ขวาเรานี่โล่งมากเลยนะ อ่ะ ไปต่อเดินเรื่อยๆ เฮ้ย เห็นบนหอแวบๆ
โดน
พร้อมไปกันเลย
โดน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 
ในมือคือถือระเบิดไปนะ ต้องมีคนอยู่ในห้องแน่ๆ
มีข้างหน้าเลย
โอ้ยระเบิดมาไม่ถึง โยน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 โดนไหม
เฮ้ยระเบิดหมดแล้ว โดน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 ระเบิดระเบิดโดน